นี้ คุณแม่น้องแฟนซีกับน้องแฟนซีจะมาโชว์ทำท่าสะพานโค้งกันอย่างง่ายๆเนาะสำหรับเด็กเพราะว่าน้องซีเรียนบัลเล่มาเขาก็จะตัวอ่อนนะคะ ขั้นแรกให้เขาไปค่อยๆนอนลูก ค่อยๆนอนบนโซฟานะคะ ถ้าแม่นับ1ถึง2 3ค่อยขึ้นนะคะ เอาใหม่ลูกใจเย็นๆ1 2 3นับค้างไว้ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่อยลงมาค่ะ ลงมา นับอีกเซตอีก3เซตนะคะลูก เดี๋ยวแม่นับก็1 2 3 4
ตัวอ่อนคะโค้งไหมคะ
5 6 7 8 9 10ลงค่ะ
โค้งหรือตรงเนี่ย
เบาๆลูกอีกเซตหนึ่งนะคะ
ทำไมต้องหลายเซตครูให้ทำสองเซต
ขอคุณแม่ขออีกเซตหนึ่งนะคะลูก ใจเย็นๆค่อยๆขึ้น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายเก่งมาก
ดู